สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูสวนพริกอีกหนึ่งสวนครับด้านหลังผมนี่เองเลยครับกำลังอยู่ในช่วงของการจะเก็บผลผลิตสวยงามมากครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาเจ้าของสวนแห่งนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แนะนำตัวกันเลย
ค่ะ เอยุภาพรพ้นภัยจังหวัดสระแก้วค่ะ
คุณเอ๋ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ค่ะ ตำบลโนนหมักเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะ
คุณเอ๋สระแก้วนะครับพาเรามาเที่ยวสวนแล้วก็เจ้าของสวนยืนอยู่ตรงนี้แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ฉันสำราญจอมก่อค่ะ
ป้าสำราญนะครับปลูกพริกเนาะ
จ้า
พริกพันธุ์อะไร
พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตค่ะ
ซุปเปอร์ฮอตกี่ไร่กี่ไร่
6 ไร่ค่ะ
6 ไร่นะครับอยู่ในช่วงของการจะเก็บผลผลิตเนาะ
จ้า
อันนี้ลองเก็บรุ่นแรกเลยป่ะเนี่ย
จ้า รุ่นแรก
สวยไหม
สวยดิ
สวยดีนะ <laughs> อ้าวนะครับ ทำไมถึงสวยงามนะครับยอดเยี่ยมแบบนี้ครับ
เพราะเราใช้4Treeค่ะ
นี่นะครับพอเราใช้4Treeเอา4Treeมาใช้เนาะฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
จ้า 6 ครั้งค่ะ
6 ครั้งนะครับ6 ไร่เนี่ยหมด4Treeไปกี่ซอง
หมดซองกว่าค่ะ
ซองกว่าโอ้โหอย่างนี้ใช้เงินไปนิดเดียวเองประหยัดไหมครับ
ประหยัดค่ะ
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหม
ใช้ค่ะ
ถ้ามีคนมาบอกว่าอย่าไปใช้เลยมันไม่จริงหรอกไม่ดีหรอกเชื่อเขาไหม
ไม่เชื่อ
ทำไมถึงไม่เชื่อเขา
เพราะว่าไอ้4Treeนี่มันดีมากๆเลย
พอเราใช้เองเนาะ
เพราะเราใช้เอง
นะครับดังนั้นใครมาพูดเราก็ไม่เชื่อเพราะเราเป็นคนทดลองใช้ด้วยตัวของเราเอง
จ้า
นะครับแล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปแน่นอนคุณเอ๋มาเห็นพริกของคุณป้าสำราญแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจกับป้าลานมากๆค่ะ
นะครับก็คือดีใจกับเขาไปด้วยนะครับที่ได้ผลลัพธ์แบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเกษตรกรที่ปลูกพริกเนี่ยนะครับก็ดูตรงนี้เป็นตัวอย่างได้ครับมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ต้นพริกสู้แดดดีมากครับนะเท่าที่มองด้วยสายตาเนี่ยนะครับยังไม่มีโรคหรือแมลงเข้ามารบกวนเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของผลผลิตแน่นอนแล้วก็ลดต้นทุนด้วยเนาะ
จ้า
วันนี้เอาใจช่วยครับขอให้ป้าสำราญเรามีผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ